ผมภาพยนตร์ เรื่อง I am ไอ้หมอนี่มันบ้าไหม เป็นผู้กำกับหนังที่ มีรายได้มหาศาล แล้วมาทิ้งชีวิตแบบนั้น บ้าไหมครับ ไม่ ฮะอืม ไม่บ้า ว่าไปแล้วอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ ค่อนข้างถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า extreme เต็มที่สุดขั้วมากๆนะ แต่ก็มี ตัวอย่างไม่ถึงกับ extreme หรอกแต่มันก็มีความจริงที่คนมันเปลี่ยนชีวิตอย่างที่ผมบอกแล้ว วันก่อนที่มีพวกน้องๆชาวนาวันหยุดอย่างเงี้ยนะครับ มีพวกคนทำงาน ออฟฟิศ แล้วอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เริ่มกลับบ้านกลับมาทำนา มันค่อยๆมีคนแบบนี้เรื่อยๆคนที่แสวงหาทางเลือกนะครับ เขาอาจจะเป็น ตัวอย่างที่สุดๆสักหน่อยสำหรับคนที่ร่ำรวยมากๆแล้วก็เปลี่ยน นะครับ ผมอยากและหนังภาพยนตร์เมื่อคืนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเยอะแยะ เรื่องเชิงวิทยาศาสตร์ นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมพลังของมนุษย์เข้าด้วยกัน นะครับเรื่องการอธิบายวิทยาศาสตร์อีกสไตล์หนึ่ง นะครับ วิทยาศาสตร์นี่มันไปเกี่ยวกับความเชื่อไหม ทั้งที่ชาลส์ดาร์วิน เคยเขียนตำรา นะครับ ว่าการอยู่รอดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ อะไรครับ the survival of the fittest คนที่แข็งแรงที่สุดคือผู้อยู่รอด นะ ไอ้จริงแล้วการอยู่รอดบ่อยครั้งเราจะเห็นในภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องการ ดูแลเอาใจใส่กันทำไปด้วยกันรอดด้วยกัน แต่ตรงนี้มันถูกทิ้งนะ แสดงว่า ไอ้การตีความทฤษฎีบางอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าตีไม่ถูกต้องไม่เห็นทั้งหมด มันก็เป็นอันตรายนะ ทีนี้ผมอยากให้ท่านอาจารย์ได้ลองแชร์กันดูนะครับ ภาพยนตร์ที่เมื่อคืนนี่มันมีเรื่องค่อนข้างเยอะนะพอสมควรใครเห็นมุมไหนประทับใจมุมไหนที่ท่านโน้ตไว้ดูไว้ และอยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเออ เพราะเมื่อคืนมีเรื่องของวิทยาศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์แบบ แบบ นิวตัน ผมจำได้อาจารย์ พูดถึงห้องทดลองวิทยาศาสตร์ใช้ลูกตุ้มจำได้ไหม ลูกตุ้มเหวี่ยง แทนที่หาลูกตุ้มแพงเราใช้อย่างอื่นแทน อันนั้นแหละวิทยาศาสตร์แบบนิวตัน แรงกระทบ เท่ากับแรงสะท้อนใช่ไหมครับอันนั้นก็ถูก แต่ถูกในแง่ของนิวตันแต่ในโลกสมัยใหม่ ซึ่งเป็นทฤษฎี ของไอน์สไตน์อย่างเงี้ยมันเป็นอีกอย่างแล้ว นะครับ ผมอยากให้อาจารย์นะครับลองสนทนากันดูเออ ภาพยนตร์เมื่อคืนเนี่ย นะครับ มันมีอะไรน่าสนใจน่าคิด นะครับ เกี่ยวกับโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า แล้วสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ทำ เรื่องการเรียนการสอนนะครับมันมีอะไรที่ มันจะจุดประกายนะครับทำให้ ทำฐานการเรียนรู้หรือหลักสูตรของอาจารย์มีชีวิตชีวาน่าสนใจสำหรับ พวก เด็กๆได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวเอง ได้ข้อคิดอะไรจากภาพยนตร์เมื่อคืนนะครับ คุยได้ตามสบายมีหลายมิติหลายแง่มุม นะครับ เมื่อวานตอนทำกิจกรรม ปั้นดิน นะครับไอ้ยิงปั้นดินคือ design thinking ใช่ไหม ไม่ต้องคิด เพราะมือก็ฉลาดอยู่พอสมควรนะครับคิดด้วยมือคิดด้วยมือทำไปทำไปแล้วก็ปรับไปเอง แล้วก็มันนึกขึ้นได้ว่าควรเป็นอย่างนั้นงี้ การคิดด้วยมือเนี่ย แล้ว แต่ละคนนั่งคิดนั่งทำแล้วหลังจากนั้นก็เอามาเชื่อมซึ่งภาพส่วนใหญ่ค่อนข้างดีอาจารย์ลองไปเอา flip chart มาสองสามแผ่นแล้วไปนั่งคุยกันถกกัน concept ของโรงเรียนคืออะไรในการทำเศรษฐกิจพอเพียง vision ของโรงเรียนคืออะไรในการทำเศรษฐกิจพอเพียง จุดแข็งของโรงเรียนหรือยุทธศาสตร์ของโรงเรียนคืออะไรในการ ทำเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าผม ไม่ให้ design thinking ไป แต่ให้นั่งถกนั่งคุยแล้วไปเขียนมาเนี่ย มันจะดีมีผล งานดีเท่าเมื่อวานไหม ไม่ทราบผมสื่อชัดไหมครับ อ่าเมื่อวานไม่ได้แทบจะไม่ได้ ไม่ได้ถกกันเลย ต่างคนต่างปั้นต่างคนต่างปั้นเสร็จแล้วก็มานั่งดูมานั่งเล่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเสร็จแล้วก็มาร้อยกันใหม่จับกันใหม่เชื่อมกันใหม่สร้างสัญลักษณ์ใหม่ เออทำไมมันทำได้ ทำได้ดีไหมแล้วถ้า ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ใช้ design thinking แต่ใช้ การคิด นั่งถกกันเนี่ย mind map มั่งระดมสมองมั่งอะไรมั่ง มันจะได้ดีเท่าเมื่อวานไหม ผมเนี่ยเคยเจอมาแล้ว มีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งผมยกตัวอย่างบ่อย มีคนดีอยู่เก้าคน ได้รับการยกย่องจากสังคม เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น เอ็น จี โอ ที่มีชื่อเสียง มาทำงานร่วมกัน นะครับดีทุกคน ไม่มีคอร์รัปชัน แต่ปรากฏว่า เถียงกันเละเลย ต่างคนต่างดี และทุกวันนี้องค์กรนั้นก็ยังไม่ฟื้นเลย ถึงแม้จะเปลี่ยนชุดคณะกรรมการไปใหม่แล้ว ดีทั้ง ดีทั้งเก้าคน แต่พอเป็นทีมเป็นคณะกรรมการ ไม่ work นะ ทีนี้สิ่งที่ผมถามเนี่ย อาจารย์สังเกตไหมว่าการใช้คำพูดกับการสื่อสารโดยไม่คำพูดเนี่ย มันมีความต่างไหม เอ้ยไม่ใช่โทษไม่ใช่คำพูดอะเมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้ใช้คำเท่าไหร่ คำนี่มาทีหลัง ทีแรกเราใช้สัญลักษณ์เราปั้นก่อนจริงไหมครับแล้วคนก็ถามเอ๊ะมันหมายความว่าไงรูปนี้มันอะไรเนี่ยอย่างบางคนปั้นหัวหมา ใช่ไหม บางคนบอกไม่ใช่หมา อย่างนี้แต่คนก็ขำหรืออาจารย์ทำว่าแล้วถ่ายรูปโอ้ส่งใครเพื่อเอาดูโอ้ช้างคู่อย่างเงี้ยไอ้ยังไม่ใช่นึกออกไหมแต่ก็ขำอ่ะนึกออกไหมครับ นะ มันมีอะไรไหมอาจารย์สังเกตไหมว่ามันมีบางอย่างที่อยู่เหนือคำพูดไหม คนเราบางทีนะครับเวลาพูดอะไรบางอย่างคนมันตีความไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ชีวิตอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะตีความเป็นคนละอย่างแต่พอผ่านสัญลักษณ์ แล้วถูกตั้งคำถามมันอะไรเนี่ยอีกคนก็จะเล่ามันอย่างโน้นอย่างนี้อย่างอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง หลายหลายหลายเรื่องปัญหาในสังคมมันเกิดขึ้นเพราะแต่ละคนมันตีความเป็นคนละอย่างเรื่องเดียวกัน แต่มาตีความเป็นคนละอย่าง แต่พอเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกอ๋อเข้าใจแล้วว่าเขาคิดอะไร ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะครับความร่วมงานอันส่วนมากแล้วเนี่ย นะมักจะมีปัญหาเพราะว่าเราไปทึกทักตีความเอาเอง นะไม่ได้ตั้งคำถามเพื่อนเออแล้วคุณทำเนี่ยหมายความว่าไงคิดอะไรอยู่แต่เมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่าทำงานสนุกมากเลย เพราะอะไรครับมันอยู่เหนือคำพูด มันมีสัญลักษณ์แล้วพอในสัญลักษณ์นั้นเราก็มาถามเออแล้วมันอะไรล่ะมันอะไรล่ะมันอะไรล่ะพอทุกคนเข้าใจสมมติฐานของคนร่วมกันหมด มันก็เชื่อมกันง่าย จริงไหมครับ นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะอาจารย์ลองพินิจพิจารณาดูนะครับเพราะมนุษย์เนี่ย ภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ภาษามันสร้างพลัง เราจะเห็นบทกวีของพี่เนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ บทกวีของท่านอังคารกัลยาณพงศ์โอ้โหพออ่านแล้วมัน มันจินตนาการได้เลยมันสะเทือนเลื่อนลั่น ภาษา เด็ดขาดมาก นะแต่ ภาษาก็สามารถไปในทางลบก็ได้ แล้วภาษาหลายอย่างมันล็อกเราไว้กับการคิด ภาษาบางอย่างพอพูดขึ้นมาปั๊บมันล็อกสมองเลย เพราะฉะนั้นบางทีเวลาเราทำงานบางสิ่งบางอย่างอันนี้ผมก็ลองฝากอาจารย์ไว้นะครับ มันมีกิจกรรมอะไรบ้าง ในการทำงานเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยไม่ติดล็อกในภาษาไม่ติดล็อกในความคิด เพียงแต่ทำให้สนุก ทำให้สนุกทำมาจากความรู้สึกแล้วมานั่งคุยกัน นะให้เราพิจารณาดูนะครับ เพราะรู้สึกเมื่อวาน ทำงานกันได้ดีแล้วรู้สึกมีความสุขในการทำด้วยนะครับว่า Design Thinking เนี่ยผมไปทำ Training มาเยอะแล้ว Design Thinking ที่ไรเนี่ยทำที่ไรเถียงกันน้อยมากทุกคนจะสนุก ช่วยกันเติมช่วยกันสร้างช่วยกันต่อโน่นต่อนี่ต่อนั่น นะครับ อาจารย์ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ สิ่งที่น่าสนใจเมื่อวานเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลย I am I I am being นี่ meaning นะ เมื่อเขาเปลี่ยนความหมายของชีวิตคุณค่าของชีวิตความหมายชีวิตปั๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยจริงไหมครับขายทุกอย่างทิ้งหมดเลย การใช้ชีวิตก็เปลี่ยนหมดเลย นะ นะครับ เพียงแต่ว่าหนังเมื่อวานเราก็เห็นชัดเจนแล้วเมื่อเราสร้าง meaning ของ I แล้วเรามาสร้าง meaning ของ V ขึ้นมาเนี่ยนะเราเห็นว่า meaning ของ V มันก็มีอยู่ ในด้านบวกมันก็มีอย่างในภาพยนตร์เรื่องผีเสื้อ เรื่องดาวเรื่องกวางนะครับไปกินน้ำเรื่องมองไปด้วยกันเรื่องนกที่มันบินไปพร้อมๆกันเนี่ย มันน่าสนใจหรือมนุษย์จะรู้สึก ดีถ้าได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ย อันนี้มีอยู่เป็นนับเป็นพันๆปีแล้วแต่มันไม่เอามาใส่ในทฤษฎี เพราะ มีคนไปตีความอดอล์ฟ ฮักซ์เลย์เนี่ยไปตีความของ ชาลส์ดาร์วินแคบไป มองโลกในแง่ร้าย นะครับว่ามนุษย์มันต้องฆ่ากันจึงจะอยู่รอดตัวใครตัวมันจึงจะอยู่รอดแต่อายิงยาวชาลส์ดาร์วินเขาพูดสองด้านเหมือนหยินกับหยางอะแต่มันตัดออกมาด้านเดียวพอตัดออกมาด้านเดียวปั๊บมันก็กลายเป็นทฤษฎีต่างๆมากมายแม้กระทั่งทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ของพวกหนึ่ง เราเรียกว่าทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ในทุนนิยมแบบอะไรครับ แบบมือใครยาวสาวได้สายเอา ใครอยู่รอดใครเก่งคนนั้นก็ไปเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็จะส่งเสริมธุรกิจ ส่งเสริมนายทุนให้พัฒนามาเยอะๆพอนายทุนร่ำรวยมากนายทุนก็จะจ้างงานจ้างงานคนงานก็มาทำงาน นี่คือมาจากความคิดแบบนี้ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เรแกนใครต่อใคร นะครับ เน้นตัวนี้เป็นหลัก แต่อีกสายหนึ่ง สายเศรษฐศาสตร์อีกสายหนึ่งซึ่งอาจารย์ป๋วยท่านเคยเขียนไว้ ในหนังสือจากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอน นะครับเศรษฐกิจสายนี้เป็นเศรษฐกิจสายที่อยู่ในสแกนดิเนเวีย ฟินแลนด์นะนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก เขาบอกว่ารัฐนี้ต้องดูแลอุ้มชูคน เพราะฉะนั้นคนรวยจะต้องเก็บภาษีแพงๆเมื่อเก็บภาษีแพงๆแล้วก็เอามาเฉลี่ย นะครับเพราะฉะนั้นที่สวีเดนที่สแกนดิเนเวียคนจึงเรียนหนังสือฟรี รักษาพยาบาลฟรีอะไรต่างๆแต่ว่าคุณเสียภาษีตรงนะ แล้วเมื่อคุณแก่เฒ่าคุณก็ไม่ต้องห่วงทุกคนเป็นเสมือนข้าราชการหมด นะครับอันนี้คือมาจากจิต การตีความและจิตเมตตาสิ่งที่อาจารย์ปรีดีท่านพยายามทำตอนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเรื่องข้าวโครงสิทธิ์แค่ตัวเดียวกัน ท่านอยากจะ ลดความเหลื่อมล้ำต่ำสูง นะครับให้ประเทศไทยแข็งแรง นะครับเป็นนิติรัฐนิติธรรม ทุกคนมีความเสมอภาค มีรายได้ดีไม่ ไม่ไอ้อะไรครับให้พ้นจากความยากจนและความไม่รู้หนังสืออันนี้คือที่มาที่ไป นะครับเนี่ยการตีความเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา พบ ก็คือ meaning เนี่ยมีเรื่องเมื่อคืนมันย้ำมากย้ำ meaning ของคนมากจาก meaning มันก็มาสร้างโครงสร้าง โครงสร้างเศรษฐกิจ นโยบายเศรษฐกิจวิธีการทางเศรษฐกิจกระบวนการทางเศรษฐกิจหรือทฤษฎีทางเศรษฐกิจก็ได้แล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็น อย่างตอนนี้ผลลัพธ์ คือในโลกเนี่ย ตอนนี้เขารู้กันทั่วไปแล้ว มีคนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่ยิ่ง โลกยิ่งพัฒนาตัวเองยิ่งรวย ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แย่ลงไปกว่าเดิมไม่มากก็น้อย นะครับ อันนี้จะกลายเป็นสถานการณ์ใหม่ของโลก ที่จะมีการตั้งคำถามทบทวนและรื้อสร้างระบบทุนนิยมใหม่ ในอีกสไตล์หนึ่งนะครับแต่มันจะใช้เวลาอีกผมไม่แน่ใจ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี นะกว่าจะหันหัวเรือ อันที่สองมนุษย์มันจะเรียนบางอย่างใหม่เมื่อวิกฤตมาถึง ถ้าไม่มีวิกฤต มันไม่ปรับตัวหรอกครับ น้อยคน ดูอย่างประเทศไทยตอนเกิดฟองสบู่แตกสิครับ เรามีกระบวนการซิป มีอาจารย์ท่านไหนเคยเข้ากระบวนการซิปไหมครับเคยช่วยไหม เคยเข้าอยู่ในกระบวนการซิปไหม Social Investment Fund ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เข้าไปช่วยเหลือทำโน่นทำนี่กัน นะครับเพราะฟองสบู่แตก แต่ผู้ชายคนนี้เหมือนกันอ่ะชีวิตมันเปลี่ยนเพราะว่ามันเกือบเจ็บปางตาย ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่มันก็เลยเออ คิดใหม่กับชีวิต นะครับประเทศต่างๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่มนุษย์โดยส่วนใหญ่มันจะต้องมีวิกฤต สักอย่างในชีวิตแล้วจึงค้นหาใหม่ มันขึ้นอยู่ว่าประเทศนั้นจะเจอวิกฤตแบบไหนอย่างไร นะครับแล้วใครตื่นก่อน นะครับ ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่ง กระบวนการที่เราเรียนกันทำกันเรื่อง I meaning ของ I คุณค่าความหมายที่ฉันทำคุณค่าความหมายของการร่วมมือกันทำไมร่วมมือกันมันมีประโยชน์ยังไง นะครับ การร่วมมือกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นทีมหรอก มันเป็น สัญชาตญาณบางส่วนสัญชาตญาณด้านบวกของความเป็นมนุษย์ ที่มันทำแล้วมันก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ มันร่วมมือกันนะครับ ถ้าใครจำได้ตอนเราเด็กๆนะครับเวลามีงานศพมีงานแต่งงานแล้วเราไปช่วยบ้านอื่นเขาอะนะ ใช่ไหม ช่วยทำโน่นทำนี่จัดใบตอง นะครับ เอาเอาของไปให้ นะไปกวนข้าวไปหุงข้าวเอาอะไรไปให้เนี่ยมีความสุขไหม เอาปิ่นโตไปให้กันจริงไหมครับนะนั่นแหละคือชีวิตเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยวัตถุจึงไม่มากแต่ว่าความความสุขของความเป็นมนุษย์มันสูง ทีนี้สิ่งที่สำคัญตอนนี้ว่าเอ๊ะมันจะ balance ยังไง นะครับ balance ยังไงดี เพราะฉะนั้น สิ่งที่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจึงเน้นเข้าตรงนี้ คุณค่าความหมายแล้วก็ ค้นหาโครงสร้างวิธีการและทฤษฎีต่างๆที่ทำให้คนเขาอ่าเห็นแล้ว ว่าต่อไปโลกแห่งอนาคตมันควรจะเป็นยังไง แต่ผมก็ยืนยันว่ามันยังไม่เร็ว ยังใช้เวลาอยู่แต่ มันคุ้มที่จะทำ เพราะอีกหน่อยในโลกกระแสมันต้องมาทางนี้แน่ไม่มีใครบอกได้ว่า สังคมใดชาติใด จะทำได้ดีก่อนกัน ตอนนี้ตัวอย่างที่โดดเด่นก็เห็นจะมีภูฏานนั่นแหละนะครับ ประเทศเล็กๆคนแค่ประมาณหนึ่งล้านคน กลายเป็นตัวอย่างที่ประเทศใหญ่ๆไปศึกษา นะฮะ กระแสเหล่านี้ยังจะใช้เวลาอยู่ในการพัฒนา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าอาจารย์แต่ละท่านได้ร่วมเนี้ย นะครับมันเป็น meaning of life อันหนึ่งเหมือนกันนะนะครับ